หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เทศน์ตอนจิตผู้บรรลุพระอนาคามีค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็คงมาพูดกันถึงเรื่องปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า สำหรับตอนระยะหลังคือตั้งแต่คัสเศษสิบเอ็ดเป็นต้นมา ผมอยากให้ท่านทั้งหลายสนใจให้มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบวชของเรา โดยที่เราใช้คำศัพท์ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าเรารับค่ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน จุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด และก็เป็นความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ความจริงปฏิปทาตอนต้นก็มีความหมาย แต่ว่าความหมายยังอยู่ในการที่เรียกว่าเราต้องการให้พ้นจากอบายภูมิ ในเมื่อเราพ้นจากอบายภูมิคือพ้นจากการเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ายังต้องเกิดเป็นคนก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ นั้นฉะนั้นจุดปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าตอนนี้เป็นปฏิปทาที่พ้นทุกข์ ขอท่านทั้งหลายจงพยายามสนใจให้มากเปิดรับฟังให้มาก ฟังไปแล้วก็คิดด้วยต่อจากนี้ไปอาจจะพูดช้าไปนิดหนึ่ง คำว่าช้าไม่ได้หมายถึงคำพูดแต่ละตอน ถ้าตอบเพราะว่าท่านผู้เฒ่าท่านบันทึกของท่านไว้รู้สึกว่าสั้นมาก เพราะว่าเป็นการบันทึกย่อ ถ้าตอนไหนที่ผมว่าพอจะมีความรู้แทรกลงไปได้ผมก็จะแทรกเพื่อความเข้าใจของท่าน ขอเล่าเรื่องราวของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวัน ท่านเดินจงกรม เวลาเย็นใกล้เมรุ นี่ฟังให้ดีนะ ฟังแล้วก็ดูไว้ด้วยว่าท่านทำที่ไหนเวลาเท่าไร จะเห็นว่าเวลาของท่านไม่มีเวลาท่านเร่งรัดจริงๆ เวลาว่าท่านบอกว่าในก่อนจากวันนี้ไปสามวันท่านจงกรม เวลาเย็นใกล้เมรุ ได้ทราบข่าวอีกว่า วันจากนี้ไป วันจากนี้จะได้อนาคามีนี่ท่านเขียนอย่างนั้นเนี่ย เมื่อวันจากนี้อ๋อเอางี้ผมอ่านไม่ค่อยทำให้ชัด ว่าใน วันก่อนจากวันนี้สามวัน จงกรมในในเวลาเย็นใกล้เมรุได้ทราบว่าอีกสามวันจากนี้จะได้พระอนาคามี และท่านเขียนว่าวันนี้ตอนเช้าท่านว่า จะได้อย่างช้าอีกสิบวัน เป็นวันเดียวกันนั้นในตอนเช้า ท่านเจริญพระกรรมฐาน ก็มีท่านเห็นฉับพลันรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งลงมาก่อนท่านเห็นครบ เห็นรัศมีหกประการในท่านเห็นครบเพราะอะไรเพราะว่าท่านติดในพุทธาพุทธานุสติกรรมฐาน คนใดที่ติดในพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุทโธหรือสัมมาอรหังอย่างนี้เป็นต้น เรานึกถึงพระพุทธเจ้ากันปกติอย่างนี้เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ในเมื่อจิตยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าอะไรจะมีขึ้นก็มีจากพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้แล้วว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ บุคคลใดเกิดมาในชาตินี้ทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ แม้เขาผู้นั้นจะเกาะชายสังฆติของตถาคตไว้ก็ตาม แต่ว่าท่านผู้นั้นไม่เคยเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่เคยเห็นตถาคต ถ้าบุคคลผู้ใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าตถาคตนิพพานไปแล้วก็ดี ท่านผู้นั้นเจริญพุทธานุสติอยู่ตามปกติ ชื่อว่าผู้นั้นเกาะชายสังฆติของตถาคตอยู่ สำหรับท่านผู้เฒ่าในตามประวัติเดิมของท่านท่านก็ติดอยู่ในพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ โดยมีความรู้สึกว่าพระพุทธศาสนามาจากพระพุทธเจ้า เปรียบเปรียบพระพุทธเจ้ากับรถไฟก็เหมือนกับหัวจักรใหญ่ พระพุทธเจ้าเหมือนกับตัวรถจักร พระอริยสาวกทั้งหลายเหมือนกับรถโบกี้หรือว่าตู้ที่ถูกลากไป ฉะนั้นท่านจะจับท่านก็จับรถจักรยังไงยังไงรถจักรก็มีกำลังใหญ่ ตู้ที่ลากตามไปจะหลุดที่ไหนก็ช่างแต่รถจักรก็ไปได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ชั้นใดท่านก็ตั้งใจจับพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์คือไม่ยอมละทิ้งพระพุทธเจ้า ตามประวัติอีกตอนหนึ่งท่านเขียนท่านไว้ว่าเวลาที่ท่านเข้าสมาบัติครั้งใดท่านต้องไปนมัสการพระพุทธเจ้าก่อน นี่เราคุยกันเฉพาะนักศึกษาร่วมสำนัก แต่ท่านศึกษาแบบอื่นท่านไม่เคยทำก็เป็นเรื่องของท่าน นี่เราเอาเรื่องของท่านที่ปฏิบัติได้มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าใครสงสัยก็ควรจะปฏิบัติให้ได้ถึงมโนมยิทธิหรืออภิญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะเป็นอภิญญาเพราะท่านผู้นี้เป็นพระทรงอภิญญา ถ้าท่านได้อภิญญาเราไม่ได้อภิญญามันก็เถียงกัน เหมือนกับคนเขาเคยไปเทศอเมริกาเห็นตึกร้อยชั้นเศษ กลับมาประเทศไทย มาเล่าคนไทยฟังแต่คนไทยที่ไม่เคยเห็นตึกขนาดนั้นก็จะหาว่าคนนั้นบ้าบ้าบอ แต่ถ้าไม่เห็นจริงเข้าก็กลายเป็นคนบ้าตามคนนั้นไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปเห็นจริงๆ ข้อนี้เป็นมาชั้นใดแม้ว่าปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเช่นนั้น คุยกันต่อไป ไม่ได้คุยเอาเรื่องของท่านมาอ่านแล้วผมก็แวะสักหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาวิพากษ์วิจารณ์ ท่านบอกว่า วันนี้ตอนเช้า ท่านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จะได้อย่างช้าอีกสิบวัน อย่างช้านะ แต่ว่าตอนเย็น เห็นองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่า อีกสามวันจากนี้ไปจะได้อนาคามี ถ้าจำไม่ดีว่าสัพพโสดาละเอียดก็คือพระสกิทาคามี ต่อจากนั้นท่านเขียนต่อไปว่า แต่ว่าพระองค์มีพระพุทธโอวาทนี้เคยให้ไว้ว่าการบรรลุนั้นใครจะกำหนดแน่นอนไม่ได้ สุดแล้วแต่การปฏิบัติ วันนี้ได้ไปที่เมนอีก ได้จงกรมแล้วก็ทำจิตในวิปัสสนา วันนั้นปรากฏว่าฝนตกหนัก กลับมากุฏิแล้วฝนตกหนักจิตสบายมากอากาศมันเย็น เกิดความชุ่มชันทำทั้งร่างกายทำให้ใจเป็นปกติ เมื่อจิตสบายมากสมาธิมันก็ทรงตัวและคนที่จะเข้าไปยุ่งเวลาที่เดินจงกรมน่ะก็ไม่แน่นัก ในสถานที่นั้นเขามีการปฏิบัติกรรมฐานกันแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบใหม่ เจ้าสำนักบอกว่าเป็นแบบเบสิก นั้นเมื่อในเมื่อท่านทำตามสายวิสุทธิมรรคจึงไม่ลงกับสำนักนั้นคำว่าไม่ลงหมายความเจ้าของสำนักเขาไม่ชอบ ก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปี ถ้าเป็นเถนสองบาท คำว่าเถนสองบาทนี่มีเรื่องอยู่ว่า สมัยหนึ่งพระอาจารย์ท่านมีบาตรร้าวอยู่หน่อยหนึ่งมันเป็นรูเล็กๆตามพระวินัยว่าถ้าเป็นรูจนนิ้วลอดได้แล้วก็ ให้เปลี่ยนบาตรใหม่ได้ เวลาฉันข้าวเสร็จล้างบาตรท่านเช็ดบาตรเสร็จท่านก็ส่องส่องดูว่ารูมันโตขนาดไหนจะเปลี่ยนได้แล้วหรือยัง บรรดาลูกศิษย์ที่อาจารย์ส่องแบบนั้นก็ไม่รู้ท่านส่องอะไรไม่ได้ถามท่านพอเช็ดบาตรแล้วก็ส่องเหมือนกัน ส่องตามท่านแต่ว่าบาตรของตนไม่มีรู ก็เป็นอันว่าส่องแบบโง่ๆ เขาหาว่าท่านผู้เฒ่านี่เป็นเถนสองบาท เนื้อเต่าพันล้านปีบ้างไม่ทำตามเขา แต่ท่านก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็มีความรู้สึกสงสารคนพวกนั้น ว่าปฏิปทานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ให้คนบรรลุอรหันต์มานับไม่ถ้วนทำไมต้องมาแก้ไขกันใหม่ แล้วบุคคลที่เป็นต้นแห่งการแก้ไขบุคคลนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ควรจะยอมรับนับถือถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็ควรจะเว้นไว้ก่อน แต่ก็เป็นเรื่องของจิตใจเพราะว่าสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มีท่านสัญชัยปริพาชก แล้วก็มีคณาจารย์มากที่ไม่ยอมเห็นด้วย เป็นอันว่าคุยกับท่านต่อไป ท่านบอกว่ากลับมากุฏิแล้วเข้าอภิญญาผลสมาบัติ ได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์มาก สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้โอวาทว่า ขณะนี้เธอถึงอนาคามีผลแล้ว ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาที นั่นก็เป็นอนุว่าในช่วงที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นั่นเอง อารมณ์ก็เข้าถึงอนาคามีผล ท่านวิจารณ์จิตของท่าน ว่าความจริงหลายวันมาแล้ว อารมณ์เรื่องจากกามราคะก็ดีปฏิฆะก็ดีมันมีความสบาย เรื่องกามราคะเนี่ยมีมาเสนอทุกวัน สาวสวยรวยทรัพย์มีความรู้ดี เมื่อพูดประจอประแจบางคนก็บอกว่าฉันไม่เชื่อหลวงนาแล้ว ถามว่าทำไมท่านว่าอย่างนั้น ก็บอกว่าเห็นทีท่าทำท่าคิดว่าจะแต่งงานด้วยไปไปมาก็ทำเฉยเสีย ท่านก็นิ่ง แล้วเธอผู้นั้นก็ไม่ละความพยายามเป็นเด็กๆอายุสิบเจ็ดสิบแปด ท่านบอกว่าอายุท่านตั้งสี่สิบเจ็ดปีแล้วถ้าสี่สิบเจ็ดปีกว่าไอ้สี่สิบเจ็ดมันเป็นปีโกง แต่จริงๆแล้วเกิดจะปาไปห้าสิบละมั้ง คงจะห้าสิบเศษ แต่หน้าตาของท่านท่านบอกว่าลักษณะมันไม่บอกว่าเป็นคนอายุห้าสิบ เพราะใจมีความสุขมาตั้งแต่ต้นจิตมันก็ร่างกายมันก็เสื่อมทรามน้อยลงไป นี่เด็กๆประเภทนี้ท่านคิดว่าไม่ใช่เขาชั่วมันเป็นเรื่องของมาร กิเลสมารดลใจเด็ก แล้วก็สำหรับปฏิฆะก็ไม่ต้องพูดมีทุกวันทั้งวัน เพราะว่าสำนักนั้นเป็นสำนักเบสิก แล้วก็นั่งด่านั่งว่านั่งเคาะนั่งนั่งแคะนั่งกระทบกระเทียบ จะพูดอะไรกันก็ตามจะต้องยันมาหาทางท่านอยู่เสมอ ท่านก็บอกว่าคำพูดของท่านท่านใช้กำแพงกั้นไว้ ว่าให้หล่นอยู่ใกล้ๆกุฏิของท่านไม่ถึงท่านคือท่านไม่สนใจนั่นเอง ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงที่เขาถือว่าเป็นคนใหญ่เป็นคนสำคัญ ปฏิบัติหนักเข้ากุฏแม้เวลาเข้ากุฏแล้วเวลาจะออกมา อยู่ในกุฏนั่นกับเวลาเข้ากุฏเจริญสมณธรรมต้องมีคนส่งข้าวส่งปลากินข้าวกินปลาต้องมีคนประเคน มีท่าทางสงบเรียบร้อย แต่พอออกมาแล้วแหมพูดเสียดสีน่าฟัง เป็นอันว่าทุกวาระที่ปะทะหน้ากันต้องยินได้ยินเสียงท่านผู้นี้เสียดสีอยู่ตลอดเวลา แม้แต่คณะอาจารย์ใหญ่ผู้นำก็เช่นเดียวกัน ใครจะไปใครจะมาก็ตามจะต้องเสียดสีมาถึงท่านบอกท่านมีความรู้ว่าเขาว่าท่าน แต่อารมณ์จิตตอนนั้นเป็นแต่เพียงว่าเขาว่าขันธ์ห้าเท่านั้น มันไม่ถึงใจของท่าน ท่านก็บอกให้มันหล่นไว้ข้างๆกุฏิแต่ไม่เช่นนั้นต่อมาท่านบอกท่านไม่รับเลย หล่นใกล้ๆก็ไม่เอาปล่อยมันไว้ที่ปากของเขา มันออกจากปากมาไม่ได้มันก็ไหลเข้าไปอยู่ในใจของเขาเองใจของท่านสบาย กามารมกามราคะก็ไม่กินใจ นี่หนูทั้งหลายที่เข้ามาเห็นเป็นซากศพ วาทะที่ปฏิบัติมา มาเสียดสีใจก็มันมีสภาพกลายเป็นเหมือนว่าลมที่ผ่านไปเบื้องสูงไม่กระทบกายนั่นเอง มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีไม่สัมผัสจิตท่านได้ท่านปฏิบัติตามโอวาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรได้ดีแล้วก็โอวาทที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สั่งพระโมคคัลลามา พระโมคคัลลานะมาสอนท่านก็ปฏิบัติได้ดี นี่ผมว่าท่านดีนะ แต่ว่าในหนังสือของท่านท่านประณามตัวท่านเสมอท่านไม่ใช้คำว่าดีท่านสงสัยตัวเองเสมอ หลังจากนั้นไป เมื่อรับคำพยากรณ์ว่าเธอได้อนาคามีผลแล้ว ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสาม สามนาทีของวันนี้ และได้ทรงทรงประทานโอวาทต่อไปว่า ให้ดำเนินต่อไป อย่ายับยั้ง อย่าหยุดอยู่แค่นี้ จงอย่าคิดว่าอนาคามีผลเราตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ปณิพานได้นั่นถือว่ากิจมันยังไม่เสร็จ มีภาระที่จะต้องทำถ้าชีวิตยังทรงตัวต่อไปก็ทำให้เสร็จไปเลยจะต้องไม่ต้องทำต่อไปอีก ท่านบอกควรทำวิปัสสนาให้ละเอียด ต่อไปเพื่อมรรคผล เบื้องสูง คำว่าวิปัสสนาให้ละเอียดนี่ผมไม่รู้จะอธิบายว่ายังไง มันเป็นอารมณ์ของกำลังที่เจริญกรรมฐานจริงๆยากผมเคยถามพระมาหลายองค์แล้ว ท่านก็เลยไม่อธิบายมันเหมือนกันท่านก็บอกว่ายากคำว่าวิปัสสนาละเอียดจะพูดให้มาละเอียดตามนั้นไม่มีแล้ว พูดไม่ออกแต่ความรู้สึกมันมี ฉะนั้นถอยหลังเข้าไปสำหรับท่านผู้ฟังมาแล้วในถ้อยคำที่พระโมคคัลลาสอนท่าน เอาจุดนั้นมาคิดไว้เสมอหรือว่าจะหันเข้าไปดูในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ไม่ต่างกัน ความจริงท่านสอนนี่ในกรรมฐานสี่สิบก็ดีมหาสติปัฏฐานสูตรก็ดี หรือที่ท่านมาสอนท่านผู้เฒ่าก็ดีก็เอาสิ่งนั้นมาใช้เอามาสอน ถ้าพวกเราเป็นคนที่มีความไม่ประมาทสนใจจริงๆผมว่าบรรลุอรหันต์ไปหลายองค์แล้ว นี่ถ้าผมว่าท่านแบบนั้นผมก็ต้องมานั่งดูตัวผม ว่าเวลานี้ผมเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังนี่สิ มันสงสัยถ้าผมพูดให้ท่านฟังท่านเป็นอรหันต์ได้ ถ้าผมจะไม่เป็นอรหันต์แต่ตัวอย่างก็มีเยอะไป อย่างท่านพระจักขุบาลท่านเป็นอรหันต์สุขาวิปัสสโก แต่ท่านก็สอนลูกศิษย์ของท่านให้เป็นปฏิสัมภิทาญาณ ตอนนี้ถ้าหากว่าท่านแปลกใจก็ไม่ควรแปลก เพราะว่าลูกศิษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเจริญกรรมฐานได้สมาบัติแปดหมด ส่วนความเป็นอรหันต์ขั้นทรงตัวคือมาตรฐานจริงๆก็คือสุขาวิปัสสโก สำหรับเตวิโชชลพิญโยปฏิสัมภิทัปโตนั้นเนื่องด้วยกีฬาสมาธิ เหมือนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียน กับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนด้วยสนใจในกีฬาด้วยเขาได้ผลสองอย่าง ที่สนใจในหลักสูตรการเรียนจริงๆก็ได้แต่ชั้นขึ้นมาแต่กีฬาไม่เก่งก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ความรู้เก่งวิกีฬาไม่เก่งไม่เป็นไรทำงานได้ ถ้ากีฬาเก่งอย่างเดียวความรู้ไม่เก่งความสามารถไม่เก่งทำงานที่ไหนเขาก็ไล่ไป อันนี้เราคุยกันช้าๆนะ ท่านก็บอกว่า ทำให้ท่านสั่งไว้ทำวิปัสสนาญาณให้ละเอียดเพื่อบรรลุมรรคผล นี่การสำเร็จนั้นใครจะพยากรณ์ไม่ได้ ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรรคผลได้โดยฉับพลัน นี่พอพูดมาสมากผมขอย้อนอีกนิดท่านบอกว่า ขณะนี้ถึงอนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาฬิกาสามนาที และได้ประทานโอวาทต่อไปว่า ให้ดำเนินต่อไป ทำวิปัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรรคผล สำหรับการสำเร็จนั้นใครจะพยากรณ์ไม่ได้ถ้าทำถูก อาจจะบรรลุมรรคผลได้โดยฉับพลัน มาตอนนี้ท่านบอกว่าท่านเริ่มสงสัยตัวเอง พวกท่านทั้งหลายรับฟังแล้วก็ดูปฏิปทาของท่านด้วยนะ ผมพูดยกย่องท่านแต่ตัวท่านไม่ได้ยกตัวย่องไม่ยกย่องตัวท่านเองเลย ท่านว่ายังไงเราก็เริ่มสงสัยตัวเอง ว่าภาพที่เห็นนั้นก็ดี รังรัศ สัพพันรังสีรัศมีหกประการที่เห็นก็ดี เสียงที่ได้สดับเป็นพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี นี่เป็นความจริงหรือว่าอารมณ์จิตของเราจะเลื่อนลอยไปมันจะเกิดอุปาทาน จำให้ดีนะ นี่ท่านรักษาถ้อยคำว่าอัตนาโจทยตนังไว้ได้อย่างจริงใจไม่ยอมเชื่อตัวเองง่ายๆจึงได้เข้าสมาธิคือเข้าพิญญาภระสมาบัติถามท่านมหาโมคคัลลานะ ท่านมหาโมคคัลลานะก็ตอบว่านี่เธอ สีเอสัพพันรังสีที่เห็นนั่นก็ดี พระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี เสียงที่ได้สดับมาแล้วก็ดีไม่ใช่อารมณ์เลื่อนลอยไม่ใช่ความฝัน นี่เธอได้บรรลุจริงๆเธอนี่ ขี้สงสัยจริงๆในบันทึกของท่านได้เรียนตอบว่าไม่ใช่สงสัย ตอนนี้ก็เพราะว่าสมเด็จพระจอมไตรได้ทรงตรัสไว้ว่าจงพยายามกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ ถ้าขืนหลงเชื่อง่ายๆก็ตั้งแต่สมัยสกิทาได้ตั้งแต่สมัยได้พระโสดาบัน ซึ่งภาพคนสองคนแสดงในคราวนั้นบอกว่าเวลานี้เราเสียท่าพระอรหันต์เสร็จแล้วเจอเจอพระอรหันต์เล่นงานเสร็จแล้ว ที่ส่งมีดให้เล่มหนึ่งแล้วก็ถือเล่มหนึ่งให้ลุกเข้าไปฟันกัน เวลานั้นเมื่อเมื่อบอกเขาบอกว่าไม่สู้เขาบอกว่าเวลานี้เราโดนพระอรหันต์เล่นงานเขาแล้ว ตอนนั้นถ้าหลงจิตคิดว่าเป็นพระอรหันต์ก็จะยับยั้งตนไว้แค่นั้นความดีจะเข้าไม่ถึง อาศัยที่กับผมไม่ไว้ใจตนเองอย่างนี้นะครับ จึงไม่ยอมเชื่อใจกับตนเองพระมหาโมคคัลลาท่านก็ยิ้ม ว่าดีแล้วถูกแล้ว นิสมะกระนังเสยโยท่านว่าอย่างนั้นใคร่ครวญเสียก่อนแล้วต้องทำดีกว่า นี่เราก็ต้องใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่าเธอทำถูกแล้วทำไปมีอะไรสงสัยถามฉันได้ ฉันพร้อมที่จะบอกให้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายการงานนี้ให้ฉันกับท่านมหากัจจายนะมาควบคุมเธอ เป็นอันบอกว่าท่านบอกไม่ฝันเธอได้บรรลุจริงๆ ตอนนั้นท่านกล่าวบันทึกว่าท่านถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระอรหันต์นี่หนีภัยไหม สมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า เมื่อควรจะหลบก็หลบ เมื่อหลบไม่ทันก็ไม่สู้ การเจริญอภิญญาพลสมาบัติ จงทำให้มากเพราะเป็นกำลังสำคัญ ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายฟังแล้วก็อย่าท้อใจว่าไอ้การพิจารณาอภิญญาพลสมาบัตินี่ หากว่าท่านไม่ได้อภิญญาพลสมาบัติก็ใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธิให้มาก อารมณ์ใดก็ตามผมสอนไปหลายแบบ กรรมฐานสี่สิบแบบ มหาปฏิปทานสูตร แล้วก็มโนมยิทธิ แบบใดแบบหนึ่ง ที่อารมณ์จิตของท่านทรงดีเลือกเอาตามชอบใจอย่าฟังเสียงผม ผมว่าจะพูดว่าอะไรของผมดีก็เป็นเรื่องของของผม ท่านพอใจจุดไหนจุดไหนที่เป็นกำลังใหญ่สำหรับท่านเข้าง่ายทรงง่าย ทรงได้นานทำอย่างนั้นตามอัธยาศัยของท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่าผมบอกควรจะว่าอย่างนี้ควรจะว่าอย่างนั้น ผมไม่บังคับท่านขอให้ท่านทำให้ได้คือจิตว่างจาก สามารถจิตพ้นจากอำนาจของนิวรณ์ได้ผมพอใจทุกอย่าง นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตของท่านทั้งหลายพอใจ พอใจในกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่สามารถสังหารนิวรณ์ได้สังหารสังโยชน์ได้ผมพอใจทั้งหมด เพราะวันที่ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกคำมีผลทั้งนั้น ต่อไปเรื่องกล่าวว่าวันนี้ตอนเช้าเห็นไหม ไม่มีเวลาเว้นของท่านเลย วันนี้ตอนเช้าได้เข้าอภิญญาพละสมาบัติหนัก ได้ผลเป็นพิเศษ เวลาค่ำเอนกายลงนอนเจริญวิปัสสนาญาณต่อ อย่าลืมนะไม่ใช่สันว่างแขกมีเป็นประจำวัน แขกประจำวันก็ล้วนแล้วแต่เป็นแขกสาวๆมากกว่าแขกแก่ แล้วก็แขกอีกพวกหนึ่งก็คือแขกศัตรู แขกปฏิปักษ์ที่ปฏิบัติปฏิปทาไม่เหมือนกัน เขาก็เคี่ยวเข็นให้ทำตามเขาท่านก็เฉย ที่อย่างนั้นก็ดีอารมณ์ของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาภรสมาบัตินับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกว่าจะหลับใหม่ ทรงไว้ตามกำลังที่จะพึงใช้ได้ถ้าคุยกันก็อุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน ถ้าไม่คุยกับใครก็โน่นแหละสมาบัติสี่และสมาบัติแปด ส่วนใหญ่จะไปนั่งอยู่ที่สมาบัติแปดแต่ย้อนมาไปอยู่สมาบัติแปดจนอิ่มแล้วเข้ามาอยู่สมาบัติสี่ ท่านกล่าวว่าเจริญเมื่อตอนเช้าวันนี้นะเข้าสมาอภิญญาภระสมาบัติได้ผลเป็นพิเศษ เวลาค่ำเอนตัวเจริญวิปัสสนาต่อ ได้พบพระใหญ่ท่านยิ้มคำว่าพระใหญ่นี้ก็คงจะเป็นพระพุทธเจ้า คือมีพระรูปโฉมใหญ่มากอรบรรดาท่านหลายพูดต่อไปไม่ได้เสียแล้วนะครับต้องย้อนกันใหม่เสียแล้วในวันหน้า ต้นเทปเทปดันนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมดเสียแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอท่านประโยคาวจรทั้งหลาย